สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบ นะคะ ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เช้านี้ ดิฉันก็มาซื้อปลา เพื่อจะไปทำแกงเขียวหวานปลา โรเบิร์ตอยากกินแกงเขียวหวานปลานะคะ กับข้าวเหนียวค่ะ ตรงนี้เป็นตลาด Brixton นะคะ ค่ะ ขายเสื้อผ้านะคะ ยังเช้าอยู่เลยนะคะ หน้ากากผักนะคะ ต้นหอมสวยๆค่ะ ต้นหอมผักสวยงาม นี่ค่ะกล้วยสีเขียวๆเนี่ยกับเหลืองๆเนี่ยเขาเรียก plant นะคะ เขาไม่ได้เรียก banana นะคะ ตอนนั้น เวลาคนบอกว่าไปซื้อ plant ฉันก็ไม่รู้ว่า เอ้า นี่มันกล้วย เขาบอก ไม่ ไม่ใช่กล้วย ไม่ใช่ banana plant เสื้อผ้านะคะ ร้านจีนนะคะ เพิ่งเปิด ตลาดเช้าเพิ่งเปิด เตรียมขายของนะคะ ก็มีขายเนื้อขายปลานะคะ ตอนยังเช้าๆอยู่เลยนะคะ โอ้ย บักซีดาก็มีฝรั่ง โอ้ มะกอก มะกอก แบบบ้านเรามะกอกกินเปรี้ยวนะคะ มะม่วงสวยสวยนี่อาม่าเรียกน้อยโหน่งนะคะ ไม่รู้เรียกอะไร ภาษาอังกฤษดิฉัน ผักร้านนี้ผลไม้ร้านนี้มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ยเขาก็จะทำแพ็คๆไว้ปอนด์หนึ่งปอนด์หนึ่งนะคะ ก็โอเคนะคะ ราคา พริกที่เห็นเนี่ยเผ็ดมาก แต่รสชาติไม่อร่อยค่ะ เคยลองทานแล้ว นะคะ ข้าวโพด โอ้พริกนี้น่าซื้อไปทำพันธุ์ ไม่รู้รสชาติเป็นยังไง ค่ะฉันกำลังจัดร้านเขา
Breadfruit, two June plum, two
โอ้ บักเขียบก็มีน้อยนานะคะ สวยเชียว อืม
No, two breadfruit, one June plum, one soursop.
ค่ะ เดี๋ยวไว้มีเวลาว่างๆ จะพามาเดินดูตลาด Brixton อีกทีหนึ่งนะคะ ที่เขาเปิด ตลาดกันทุกร้านนะคะร้านนี้ก็ หน่อมะม่วง สวยงาม โอ้ ดูน้อยหน่าสิคะ ลูกโต อ่า นะคะ เดี๋ยวเข้าร้านจีนนะคะ อืม เดี๋ยวเข้าไปดูนะคะ อืม ข้าวเหนียวก็แพงมากเลยร้านเนี้ย กิโลหนึ่งนี่เกือบสี่ปอนด์นะคะ สามปอนด์เก้าเก้า อันนี้ ยี่ห้อนี้ A Little Angel นางฟ้าตัวน้อย ก็สามเก้าเก้านะคะ <laughs> พาไปดู ดูว่านหางจระเข้สิคะใหญ่เบ้อเร่อเลย ผงชูรสอายิโนโมโตะ มาดู หาดูไอ้นี่ค่ะ ใบมะกรูด แต่ว่าดิฉันก็เอามาจากบ้านแล้วส่วนหนึ่งนะคะ เส้นต่างๆนะคะ เส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นขนมจีน แห้งค่ะ เนี่ยค่ะ แป้งต่างๆ ไม่เห็นใบมีใบมะกรูดเลย ซื้อกะทินะคะ เดี๋ยวเอากะทิชาวเกาะ หรือว่าเอาอะไรดี เอากะทิชาวเกาะดีกว่านะคะ กะทิชาวเกาะ ก็ ปอนด์เก้าเก้าค่ะ กะทิชาวเกาะ ราคา นะคะ นี่ค่ะ หอมเจียว นะคะ นี่ค่ะ กะปินะคะ มะขามเห็นไหมคะ ใครที่มีมะขาม ก็สามารถที่จะทำ แบบนี้ส่งขายได้นะคะเนี่ย ทางเกษตรเรา กระชาย ข่า ผักชีลาว Excuse me, uh, do do you have uh, you know the lemon leaf, the
Lime leaf,
lemon leaf?
lime leaf frozen. Other side,
Oh, I walk from.
other side frozen.
Thank you. Go to look. ค่ะ มะเขือเปราะที่นี่ก็แพงแพง เดี๋ยวลองเอาอันนี้ ไม่เห็นมีเลย อยู่ตรงไหนเนาะ ใบมะกรูด Excuse me, I cannot find it. หาไม่เจอ Excuse me, could you get it for me, please? I cannot find it. Thank you. หาไม่เจอค่ะ
Oh, maybe sold out.
Oh, maybe finish.
Yeah, finish.
Oh.
It's coming later. Later.
Okay, okay, thanks. หมดแล้ว ดีนะว่าเอามาจากบ้าน ประสบการณ์สอนค่ะ มาครั้งก่อนนี่ก็ไม่มีอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปทำแกงเขียวหวาน ให้อเล็กทานก็ไม่มีใบมะกรูด อืม มะเขือเปราะ ร้านนี้แพงถ้าเป็นทุตติ้งอ่ะ ก็จะถูกนะคะ ซื้อขิงไปหน่อย ผัดปลาให้ลูกค้า ผัดขิงนะคะ โอเค I'm finished. ปลาร้านนี้ยังทำไม่เสร็จเลยค่ะ แบงค์ยี่สิบปอนด์ โอเค Can I get receipt too, please? That's mine. นะคะลำไย ลำไย สาลี่ บางทีก็มีขนุนนะคะ แต่ดิฉันทานไม่ได้ร้อนใน ก็เลยไม่ค่อยซื้อทาน ส้มโอ อยู่ในกล่อง อยู่ทางฝักเบลอเลย เอ่อ okay, thank you. Sorry, put it is uh for safe. I drop it many time. Thank you.